เคยสงสัยไหมครับว่า 1 วันของหนุ่มน้อยสุดฮอตอย่าง Lamine Yamal เนี่ยเขาทำอะไรบ้างและนี่คือตารางชีวิต 24 ชั่วโมงของน้องบ่าวยามาลซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเอาตารางนี้ไปใช้ในชีวิตก็กดเพิ่มรายการโปรดเอาไว้แล้วกดใจกับคลิปนี้สักหนึ่งดวงแล้วไม่ต้องรอช้าไปดูเริ่มต้นที่ตอนตื่นนอนครับ Lamine Yamal ตื่น7โมงเช้านะครับผมแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยนะตื่นเช้าเหมือนกันนะแล้วเขาก็จะไปทานอาหารนะครับผมซึ่งมื้อเช้าของยามาลเนี่ยเขาจะกินอะไรที่เบาๆย่อยง่ายๆนะครับผมเช่นไข่หรือผลไม้ซึ่งถัดมาที่9โมงเช้านะครับผมยามาลจะเริ่มฝึกซ้อมเบาๆนะครับผมเช่นการเลี้ยงบอลส่งบอลโดยจะเน้นไปที่การฝึก balance แล้วก็ความคล่องตัวนะครับผมในช่วงเช้าก็จะฝึกเบาๆไปก่อน และไปต่อกันเลยครับที่ตอนเที่ยงครับยามาลจะพักทานอาหารกลางวันซึ่งในมื้อกลางวันนี้ยามาลจะเน้นทานอาหารพวกเนื้อไม่ติดมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผักนะครับผมเพื่อให้มีแรงซ้อมในรอบถัดไปและถัดไปที่ตอนบ่าย2ครับอันนี้เป็นการซ้อมรอบ2นะครับผมจะเป็นการซ้อมที่เข้มข้นกว่าเดิมซึ่งการซ้อมรอบ2นี้ครับจะเน้นไปที่การเพิ่มความเร็วเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็ซ้อมการทำประตูโดยที่เขาจะซ้อมเป็นระยะเวลา1ชั่วโมงครึ่งนะและต่อกันเลยที่4โมงเย็นครับหลังจากยามาลซ้อมเสร็จนะครับผมเขาต้องเข้ามาประชุมกับทีมนะแล้วก็ชมวิดีโอการเล่นเพื่อที่ตัวของเขาจะได้รู้ครับว่าควรเล่นยังไงขึ้นที่ตรงไหนนะครับผมและมีอะไรต้องปรับปรุงบ้างและต่อกันเลยที่6โมงเย็นครับอันนี้เป็นเวลาทานอาหารเย็นนะครับผมแล้วก็ชิลๆแล้วครับผมอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนและต่อกันเลยที่เวลา4ทุ่มครับอันนี้เป็นเวลาเข้านอนของยามาลแล้วนะครับผมและเรียบร้อยครับจบ1วันตารางชีวิตของน้องบ่าวยามาลและเป็นไงครับเพื่อนๆตารางชีวิตแบบนี้พอจะทำได้ไหมพิมพ์มาบอกด้วยนะครับผมและขอบคุณข้อมูลทั้งหมดในคลิปวันนี้จาก FC Motivate นะแต่ผมไม่เคยลืมนะครับผมว่าต้องขอบคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะครับผมนี่คือผู้ติดตามใหม่นะใครกดติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับผมใครไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ